สวัสดีจ้า ตาไซกำลังเห็นอย่างนะตาไซโอ้ยอย่าอุ้มน้องลูกอุ้มน้อง ฮะ
ผัดเขียวปลี
เขียวปลีเอามาวิน
สวัสดีครับ
พบกันช่องหยัง
ช่องบ้านนาขามครับ
ไชยา
ตาจึง
ว้าวดูบวิน พบกันช่องไชยาบ้านนาขามครับเอาเนาะ
อันไชยาบ้านนาขามครับ
อันนี้คือผักเขียวปลีเอามาจากถุง
ครับตอนนี้อากาศร้อน
อากาศร้อนเปื่อยเนาะ แต่ใส่กำลังแต่ง
มันระบายอากาศ
เมื่อวานเพิ่นไปอุดร เพิ่นก็เลยเอาผักมา มะฮุ่งเอามาจากถุงค่ะ ใครดอกมันสดเนาะ มันเป็นยังไงดอก งาม มะฮุ่ง มื้อวานนี้ตาไซกับลูกชายกับหมอฟิล์มเพิ่นไปซื้อผักอยู่อุดรพี่น้อง
ไปก็เหย้าเลย ไป
189 อันนี้นอก
ไปก็เมื่อย
เอาไปเลย
ปกติก็เอาของอยู่ในเถ้าแก่อยู่ในสกลนี่แหละมาขาย แต่เมื่อวานเพิ่นพากันไปเบิ่งตลาด ไปเล่น
เล่นเด็กไม่เมื่อย
<laughs> ไปแล้วก็เมื่อย มันไกลเนาะ
จ้ะ
มาวินเอ้ย น้องสิล้มลูก บ่ต้องอุ้มน้อง
ไคอยู่แต่หั้นบ่มีหม่องขายกับข้าว
ยากเนาะ
หากินข้าว
มีแต่ข้างนอกอยู่นะ
เฮาน่าสิกินในหั้นนะ ได้รอแล้วก็กินในหั้น
อันนี้ผัดมีแต่หม่องขายผักขายหยังเนาะ ไม่อย่างน้อย
ร้านอาหาร การกินจะมีร้านอาหารให้เฮาได้นั่งกินข้าวรออยู่แหม
เออ
เฮาไปเอาของมันก็เป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะ
เออ มันกิ้งแล้วนะ เขากิ้งมาพี้บ่ อ้ายบ่ไปแล้วอ้ายนะ เออ ตั๋วน้องสิเก็บของขึ้นมาไว้เดี๋ยวบ่อ้ายนะ กิ้งไปเลยนะ เพิ่นเห็นเขาหลายคนอยู่ เออ เห็นหมู่หลายอยู่ เห็นหมู่หลายอยู่ โพนแกงหัวลึกๆ แล้วแล้ว เออ เฮาเราได้เฮ็ดหยัง บานมาแล้วบ่ มันบานแล้ว
เฮ็ดหยังออก
เห็ดปวกมาแล้ว บานแล้วบ่คักดอกเห็ดปวก
กินทีเดียวมันก็หวานนะเห็ดปวก บ่คือเห็ดอื่น กินทีเดียวก็แล้ว
เห็นเขาเจ้าก้อยแล้วอยู่อันนั้นนะ อยู่คลิปเขาเจ้า
ก้อยนี่แหละ
ก้อยใส่ข้าวคั่ว ใส่หอม ใส่หยัง ใส่หมดทุกอย่างนะ
ว่าห้าวก้อย
ก้อย ก็ก้อยเห็ดปวกเนาะ
โอ้
จริงๆ เอ้ยเข้ามาเด้อลูกเด้อ บ่เคยกินดอกก้อยเห็ดปวกพูดถึง
สิก้อยเชื่อ
เขียวปลีสำหรับเฮ็ดคั้นส้มผัก เขาเจ้าก็ปลูกตลอดอยู่เนาะ
มันอึดอยู่เด้
มันจะอึดได้ไงนี่ คนก็บ่ค่อยปลูก แถวสกลนี่บ่มีไผปลูกเลยล่ะพี่น้อง เขียวปีเนี่ย
แต่ว่าทางภาคเหนือเขาเจ้าปลูกได้
เขต
ต้องอากาศหนาวเลย
สกลนี่ปลูกบ่ได้เลยล่ะ เขียวปีบ่มี ถ้ามีคนสั่งก็ต้อง
สองมื้อสามมื้อ
สั่งมาอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่ามันบ่มี บ่ค่อยมีของ
บางมื้อไปก็บ่มีของเลย
เนาะ คือว่านั่นละ คนก็บ่ค่อยใช้
ใช้เป็นบางเจ้า
สำหรับเขียวปีต้องสำหรับ
คั้นส้มผักอย่างเดียว
คั้นส้มผักขาย
มีลูกค้าอยู่ ก็จะเอาไปคั้นส้มซุมื้ออยู่ดอก มันบ่เบิดอันเขาเจ้า
แต่ไส้กำลังแต่งอยู่พี่น้อง
มันระบายอากาศ
แต่งใส่เข่ง
ใส่ถุงไว้ไม่ได้เสีย
ใส่ถุงผัดอับกันฮ้อนเนาะ ซอ ไอ้เคมาเฮ็ดหยังเกาะซอ
ว่าให้เอามาหุงลงแล้วก็เขียวปีใส่ลัง
เออ
เอามาหุงลงก่อนนะ
เอาขึ้นรถคันนั้น โอ้ ไปหุงลงไว้ ตอนแรกนี่ก็ต้องเอาไปสองคันเนาะ เพราะว่าหมอซอได้ไปโรงเรียนแล้ว
เออ เอาคันนั้นแล้วไปคันหมอไป แต่งอยู่คันนี้เลย
ต้องจัดใส่อีก เมื่อคืนนี่เพิ่นไปสามคัน เพราะว่าลูกชายกะหยุดเรียนไง หมอซอ
ปานเอาบุญ
ฮะ
ปานเอาบุญไปสามคัน
ปานเอาของลงหลายติ
หลายอยู่แล้วเมื่อคืน ของเบิด 30,000 กว่ามันสิ
ของหลายเนาะ ไปอุดรเองเฮ้ย
เจ๊จัดไป 18,000
พ่อจะได้ไปอยู่วัน
ไป ดีแล้ว ขึ้นของไว้นะ
จัดนี่ยังบ่แล้วอยู่ พ่อจัดนี่ก่อน
ถอยรถขึ้นของเลย
แต่งผักไว้ก่อน แต่งเขียวปีไว้ก่อน เออ มันอากาศร้อนอับแล้ว ไปคั้นส้ม ส้ม คั้นส้มเขียวปีนี่แซ่บเด้อ ฮะ
มันจะได้ขายดี ส้มเขียวปี
เอามันแซ่บใส่ เขาว่าพื้นส้มผักเนี่ยต้องเขียวปี มันกะหล่ำมันออกหวานหั้นเนาะ
นี่ออกขม
มันบัดนี้ไปถือกะหล่ำบางอัน แต่เขียวปีนี่บางอันก็ขมๆอยู่เด้อ
ออกขมๆอยู่เนาะ
เออ
คนก็มักกันนะ
กะหล่ำมันก็
กะหล่ำหวาน
กะหล่ำพัดออกหวานๆ คือส้มผักหอมผักบัวผักหยังนี่ก็มันออกหวานๆเนาะ
แต่นี่ขมหน่อย
เขียวปีนี่อยากออก
ไม่ต้องซับให้ดิ
โทรศัพท์แม่
โอ้ เหล้าขาวมา
ตรงนี้เลย ใส่ลัง อากาศจึงระบายดี
ขั้นแรกผมสิได้รับเงิน
ก็อยู่นั่นแหละสิไม่ใช่ นี่ก็คือมะละกอ เอามาไว้ขายไปเรื่อยๆ พี่น้อง
สดอยู่ครับ
เฮาไปเอาเองก็สดอยู่ เพิ่นไปเอาอยู่อุดร ราคาก็ผ่อนลงจักหน้อย แต่ไส้กับลูกชายก็เลยพากันไปเมื่อวานนี้ ไปตลาดศรีเมืองทอง อุดรธานี
ส่วนดีโอ อาทิตย์ละเทื่อพอกิน
เมื่อยเนาะ
เหงา ขายของคืนเนาะ
เพราะว่า
ไป
ตาไส้ยังเต็กไปปั่นนาให้เขาเจ้าตี 3 พี่น้อง ไปปั่นนาตี 3 เนาะ แล้วบัดนี้ก็แจ้งมาก็แล้วจากปั่นนาประมาณ 2 โมงกว่าๆ เนาะ
ไปตลาดผมมื้อนี้นอนได้ไปขึ้นของจัดของบัดนี้
มาอาบน้ำบัดนี้ ไปอุดรต่อเลยบัดนี้ ขับรถ
ขับรถ
เปลี่ยนลูกชาย ลูกชายเพิ่นรอบบ่ายเพิ่นสิได้ไปเอาของสกลบัดนี้ หลายทางพี่น้อง ไปดุบ่ได้ดอกมันเมื่อย
เกือบไข้อยู่
<laughs> แต่ใส่จนเป็นวินเป็นวิน เอาอยู่เจ้าของ อันบ่งเจ้าของดีๆ แล้ว
อายุหลายบ่คือเก่า
เออ บ่คือเก่าเด้อ เฮาทำงาน เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ จักอะไรอยากไปปั่นนาเนาะ จักอะไรอยากขายของ จักอะไรสิไปเอาของ เมื่อยแล้วเจ้า เพราะฉะนั้นก็ เอาอยู่ เอาที่สะดวก มื้อบ่มีงานจัง มื้อเทิงจังไปเนาะ
ความสะดวกไม่ไป
เบิ่งหลานก็เล่นแซวๆ อยู่ อย่าล้มเด้อมาวินเด้อ
ย่อรถ ไอ้จัดของนี่
ให้เขาขึ้นของอันนี้บัด จัดของ
ของขึ้นรถนี่แม่ ของรถไปนะ
มาโยนนี่นะฮะ
นี่
มาโยน อันนี้ผู้หนึ่งอยู่ในรถ ผู้หนึ่งหับ โยนนี่ขึ้น โอ้ โยนขึ้น เอาวางลงแล้วขึ้นรถ
มีรถ มีถุง
ซอมีถุง มีรถ มีถุง
เอาตัวนี้สองถุงก็ได้นะ
เขาโยนต่อกัน
ตัวนี้สองถุงแล้วก็โยนหมูลงไปนี่เลย เอาพักกันก่อน
สวัสดีครับ แล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมรถก่อนนี่ รถขึ้นมา
หน่วยนะ อันนั้นเลยหำ หน่วยนั่นเน่าแล้วบักหุ่ง จัดของก่อนพี่น้อง หนุ่มๆ ให้เพิ่นเอาของลงก่อนจากรถ โอ้ บักหุ่งหน่วยนั้นเน่าเลยแม่ ตัวนั้น มันมีหน่วยเน่าอยู่ตัวนะ มันเน่าเลย
เอาแยกของขาย
บอกว่าอยู่บ่
เอาเลยเลยบ่
เออ ติดของขายอยู่
วิน วิน อย่าเล่น วิน
มาวินเอ้ย อย่าเล่นลูก มาวิน
วินเอ้ย
เล่นของอ้ายบ่ มาวินเอ้ย
เอาไว้ เอาไว้
บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดลูก บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ด
วิน วิน อย่าเล่นโทรศัพท์นะ
วางเลย วางเลย เอาไว้ อ้ายนะ วางเลย
บอกนะ
วางเลย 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 มาพี่นาง มาพี่ มาอยู่นำอ้าย เอ้ย มาพี่ มีของต่อกันไปเลย ขึ้นรถ เอ้า นั่นก็ย่างสวนทางอยู่ นั่นก็ดี เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ลาไปก่อนจ้า